รู้สึกตัดสินใจถูกที่ทำคลินิกหมอปี ชื่อเป้นะคะ เป็นพนักงานบริษัทค่ะ อายุ 32 ค่ะ พี่ที่รู้จักอะค่ะ แล้วพี่เขาเคยทำที่คลินิกหมอปี เขาก็เลยแนะนำมา เราก็เลยได้มารู้จักหมอปีด้วยค่ะ ก็ทรงจมูกค่ะ หลักๆเลยก็คือเท่าที่ดูผลงานของคุณหมอปีมา ตัวทรงจมูกเป็นทรงที่เราชอบ เป็น slope ปลายพุ่ง แล้วก็เหมาะกับใบหน้าค่ะ รู้สึกชอบค่ะ แล้วก็มั่นใจขึ้น แล้วก็รู้สึกตัดสินใจถูกที่ทำที่คลินิกหมอปีค่ะ วันนี้ก็สนุกมากๆเลยค่ะ แล้วได้เรียนรู้เทคนิคการแต่งหน้าใหม่ๆ เยอะแยะมากมาย แล้วก็พวกเคล็ดลับการดูแลผิวที่บางทีเราก็ทำไม่ถูกมาก่อนหน้านี้ค่ะ สำหรับคุณหมอปีนะคะ ก็เป็นคุณหมอที่น่ารักก็ให้คำแนะนำดีตลอดค่ะ ดูแลความสวยงามของเราได้ดี แล้วก็สำหรับทีมงานก็น่ารักดูแลทุกอย่าง แล้วก็คอย สอบถามข้อมูลแล้วก็ตามนัดอะไรให้เราดีมากเลยค่ะ